ฟ้าพี่น้องเนาะรถถีบไฟฟ้าน้องยังคือเก่า เป็นจั่งใดอีหล่ะยังขี่ได้คือเก่าบ่ รถถีบยังขี่ได้คือเก่าบ่
ก้อนแบตมันขาด
ก้อนแบตมันขาดแล้ว อ๋อ เอ้า
สายก้อนแบตมันขาด
เฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งขาดเจ้าขี่ธรรมดานี่บ่ อืม อันไผเบิ่งให้เจ้าล่ะ
อ้ายเฮา
อ๋อเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามันขาดขาดในไสฮู้บ่
น้อง
อ๋ออยู่ทางในเลย โอ้ ก้อนแบตมันขาดพี่น้องอาจจะเป็นสายไฟอิหยังอะไรเนาะทางในมันก็บ่ฮู้เงินเอื้อยให้มื้อนั้นยังอยู่บ่
เลย
โอ้เก็บไว้เด้อล่ะเด้อ บ่ซื้อเบิดถ้าว่ารถกะเพิ่นเทให้เพิ่นแปลงก็ให้เพิ่นเงินเด้อ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้เนาะโดยก็แวะมาหาน้องน้ำผึ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเอาคลิปลงกะเม่นบ่ได้เนาะกะน้องราตรีบ่ได้ปิดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง เพราะว่าถ่ายเด็กน้อยหั้นน่ะเนาะ ส่วนหลายก็เพิ่นสิปิดคอมเมนต์ปิดเองเลยพี่น้องบางทีก็เนาะโดย แต่บัดนี้ก็มาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ <laughs> FC เพิ่นอยากเม่นจั่งใดก็เม่นบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาลงแล้วก็เม่นบ่ได้มื้อนี้ก็แวะมาหาน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ป้า เพิ่นเทหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโอ้ งามแล้วบัดนี้เนาะ เดินจะกว้างเติบแล้วพี่น้องมันก็บ่ยากทางย่างแล้วเนาะโดยมื้อนี้น้องอาตีก็แวะมาหาน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแชตถามน้องเพิ่นว่าอยู่เรือนพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสาว <laughs> โดยเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องตอนนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ โดยพี่น้องบรรยากาศกันเนาะ แดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโอ้ มาวันนี้ก็เทหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนน้องสาวแห้งแล้วบ่หรือยังอันนี้ลองเหยียบมันก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้แห้งแล้ว อาจจะเทบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออ พวกเนี่ยคือเก่าพี่น้องเอ้ยรักษาดีอยู่น้องเพิ่นก็ได้ เนาะ เทพอเฮาย่างไปสบาย อันนี้ก็แอ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ่งน้ำเนาะ บ่มีหยัง อันนี้จะเป็นทางข้างบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องสาวอยู่ในพู้มืดตึ๊ดตือพี่น้องเอ้ย บ่มีตั้งโต๊ะ
สบายดี
โดยสบายดีล่ะ โอ้ รถอ้ายอุทัยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ ข้างนอก ตู้เย็น เสียบไผบ่ตู้เย็นเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อเสียบอยู่ เสียบใส่นี่แหละ เบิ่ง รถไฟฟ้าพี่น้องเนาะรถถีบไฟฟ้าน้องนี่ยังคือเก่า เป็นจั่งใดอีหล่ะยังขี่ได้คือเก่าบ่ รถถีบยังขี่ได้คือเก่าบ่
ก้อนแบตมันขาด
ก่อนแบตมันขาดแล้ว อ๋อ เอ้า
สายก้อนแบตมันขาด
เฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งขาดเจ้าขี่ธรรมดานี่บ่ อืม อันไผเบิ่งให้เจ้าล่ะ
อ้ายเฮา
อ๋อเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามันขาดขาดในไสฮู้บ่
น้อง
อ๋ออยู่ทางในเลย โอ้ ก้อนแบตมันขาดพี่น้องอาจจะเป็นสายไฟอิหยังอะไรเนาะทางในมันก็บ่ฮู้ เออมีแต่ให้ช่างเพิ่นแหละเบิ่งให้หาลุงเสิร์ชนี่ใกล้ๆนี่ เจ้าบ่ได้ให้เพิ่นไปแปลงบ่ล่ะ รู้จักบ่หันลุงเสิร์ชแปลงรถ มื้อหน้าอะไรขี่ไปให้เพิ่นเบิ่งขี่บ่ได้บ่ล่ะปั่นเอาได้บ่ นี่
โอ้มันตก
อ๋อโสตก เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <laughs> เลยลองเบิ่งได้ล่ะเด้อถ้าว่าไปได้เลยให้ลุงเสิร์ชเพิ่นเบิ่งให้เด้อเพิ่นแปลงเป็นอยู่
อ่านเขายังระบอกบอกให้โง่เอาไปเป็นดูเงินอันนั้น จะลืมใส่
อ๋ออัน เราสาวบ่ล่ะอาเนาะแม่นบ่ เอื้อยเวียง
สาวเวียง
อ๋อจะเอิ้นสาวเวียง ให้ไปแปลงอยู่ไสเกาะเพิ่นวะ
เป็นอยู่เงินมันใส่
อ๋อแปลงอยู่เรือนลุงไซ โดยอยู่แปลงอยู่นั่นก็ได้ถ้าเพิ่นแปลงได้ก็แปลงอยู่นั่นแหละ อืม ยังดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ซื้อมา หาก็ได้เท่าใดเดือนหนึ่ง รถอันนี้อยากเพไว้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็ บ่แม่นรถจักรหั้นนะพอเด็กน้อยขี่ลิ้นขี่หยังไปนี่แหละ อืม เอาพี่ก่อนละฮ้อนอยู่นอกนะเอาขนมไปซื้อมาฝากกินนี่
ใจ
โดยบ่เป็นหยัง มามื้อนั้นบ่ได้ซื้อหยังฝากน้องเพิ่น ทางในนี่สิมีสายไฟได้พี่น้องเอ้ยเนาะใหญ่ๆนี่ มีสายไฟมีก้อนแบตอีหยังแหละ อืม ฮ้อน <laughs> จะกินข้าวกับหยังอีหล่ะมื้อนี้
กินกับ อ่อมไก่และลิบอกนี่แหละ
อ๋อเอาไก่อกไก่ <laughs> ไปมาพี่ก่อนฮ้อนแท้ เออ หม้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้องอันนี้เนาะ อืม ยังฮ้อนๆอยู่เลยเฮ็ดหาก็เฮ็ดกินวางได้นี่บ่ล่ะ โดย หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นซานนี่สะอาดสะอ้างอยู่เดะ อันนี้เป็นตู้น้ำร้อนเนาะ อืม อ่ะมานั่งอยู่พี่ก็ได้ละเอ้ยฮ้อนแท้ อืม อ่ะนั่งอยู่พี่ก็ได้นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้ละบ่นั่งอยู่เทิงเลยล่ะ นอนนั่งอยู่เทิงนั่งอยู่หลุมแหละจังเย็นๆแหน่ <laughs> อืม เปิดดังปวดบ่ อ๋อได้แล้วได้แล้วล่ะ เย็นอยู่ได้บัดนี้ พัดลมเพิ่นสูงคักอันนี้เอาอันเนื้อหุงข้าวนี่เจ้าใส่อยู่บ่ล่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าบ่มี
อ๋อข้าวเจ้าบ่มีมีได้หนึ่งเออ
โดย
<laughs> กินแล้วแหละขนมกะ อืม เพราะว่าแต่เก่าสิหุงพี่น้องเอ้ยพาน้องหุง <laughs> หุงข้าว เออ ยังคือเก่าไปเฮือนป้าแต่โดนแล้วบ่หรือว่าหาก็ไปกี้นี่ ไปอยู่บ่
ไปบอกฟัง
อ๋อ สิเอาไปโดน
ไปว่า 1 โมงหรือ 2 โมง
อ๋อไปวาง1 โมง2 โมง <laughs> ว่าเห็นอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ย เตียงอิหยังก็อยู่ทางในสองอันเนาะอยู่นอกบ่ได้เอาออกไปนั่งพี่น้องเอ้ยได้แต่มานั่งอยู่ในมาหาน้องก็ได้ อืม ว้าร้อนคักอีหลีมื้อนี้ร้อนแรงร้อนหลายบ่ออกตากแดดล่ะเด้ออยู่ในผดขึ้นเต็มหน้าพี่น้องเอ้ยพู้มีแต่ผดแดงเบิดเป็นตุ่ม ยังบ่เซาอยู่ ตั้งแต่มื้อมา อืม กินกับซื้อขนมมาฝาก อืม อันนี้บ่ข้าวสารแม่นบ่ล่ะข้าวสารบ่ อา อากาศก็สิอันนั้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ ร้อนหลายมื้อนี้ ยังคือเก่ามื้อนี้ลุงอยู่เรือนอยู่บ่ล่ะอยู่บ่
โดย
เออมื้อนั้นอันเฮาบ่เห็นน่ะเพิ่นไปเรือนไผเรือนป้าบ่
โดย
อืม เพิ่นไปอยู่เรือนป้าพี่น้องเอ้ยลุงกิเพิ่นลุงแจ้งเพิ่นหั้นแหละ เพราะว่าบ่ได้เยี่ยมยามเพิ่นโดนแล้วมาก็เนาะก็เลยอยากว่าพาน้องเพิ่นไปเยี่ยมยามเบิ่ง อืม เบิ่งหน้าทรงสิร้อนอยู่ อืม ได้ยินว่าทางอ้ายเจ้าสิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นไปถามแล้วบ่หรือว่ายัง เพิ่นเว้านำเจ้าอยู่บ่ล่ะ
โดย
อืม เพราะว่าเพิ่นอยากไปเฮ็ดเวียกหม้องเก่าพี่น้องเอ้ยได้ยินน้องเพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะแต่ก็บ่รู้ว่าไปหรือยัง อืม แก๊สยังอันนี้ แก๊สโฮม อ๋อขี่บ่ได้จักมื้อแล้วล่ะรถเจ้ารถอันถีบไฟฟ้านะ
บ่รู้
บ่ฮู้ <laughs> เจ้าขี่ได้ตอนใดซะตอนว่าขี่บ่ได้นะถีบไปก็บ่ได้เลยบ่
ตอน ถีบยามใดแล้วมันตกโถน่ะ
อืม
ก็เลยมีแต่อันนั้น ขี่เอา
อ๋อแบบว่าเราถีบไปแล้วโซ่ตกเนาะ
เลย
เพราะว่า รถถีบไฟฟ้าพี่น้องเนาะเพไวแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันก็เนาะราคาบ่ส่ำรถจักรแต่ว่าเราก็พอไปได้มาได้อยู่ เจ้าขี่ไปไกลอยู่บ่ล่ะตั้งแต่รถถีบมานี่
ขี่ไปเรือนป้าเรา
อ๋อไปเฮือนกับไปเฮือนป้าแล้วก็กลับมาพี่โอ้ คิดว่าไปฮอดตลาดบ่ไปเด้อย่านรถหลายพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่ระวังที่สุดรถไฟฟ้านี่เพราะว่า ส่วนหลายก็เนาะเกิดอุบัติเหตุอิหยังก็บ่รู้จักความหั้นนะพ่อแม่ซื้อให้แล้วก็ขี่ มีแต่ขี่แถวบ้านนี่แหละไป เคยไปตลาดนำอ้ายอุทัยอยู่บ่ไปตลาดเคยบ่
บ่เคยไปกับอ้ายเราสองคน
อ๋อเคยไปกับอ้ายเจ้าบ่เคยไป โอ้คิดว่าเคยไป <laughs> โดยซื้อหยังก็มีแต่อ้ายเลยซื้อมาให้นั่นล่ะเนาะ โดยดีแล้วบ่ไปก็รถหลายซ้
อ้ายเราไปซื้อกับอ้ายดอน
ำอ้ายจะไปซื้อกับอ้ายดอน โดย อยู่เรือนแหละพี่น้อยเนาะน้องมันก็ได้ ได้แต่มาจอบเยี่ยมยามเบิ่ง มีแก๊สอันนี้นะเวลาจะมีขี้เหงื่อหยังก็เอาใส่ก็ได้ล่ะเอ้ยเอาใส่เลยถ้าเอื้อยบ่มาก็เอาไปจูดคือเอื้อยบอกแต่เก่าหั้นแหละ ไปจูดหม้องหั้นนั้นได้อยู่บ่เพิ่นให้จูดบ่ อ๋อ เอาใส่เต็มแล้วก็ไปถิ้มข้างนอกจั่งบ่รก
บ่ไปกินน้ำ
ไปกินน้ำบ่ไปกินแล้วแหละเป็นหยังไปกินโลดล่ะ เออ เอาไงเนาะอันนี้ มีเพิ่นอัดบ่อันนั้นแน่นี่เนาะ ยาสระหัวอิหยังเพิ่นก็แม่นในๆนี่เบิดหน่อยเต็มตึงเลย มีครบสุดเนาะเฮ็ดอาหารทะเลได้เลย <laughs> มีอันนี้ก็มีส้มเนาะมีครบหน่อย กินโลดล่ะกินน้ำตัวใดอันนั้นน้ำร้อนนะรู้อยู่บ่ กดอยู่ลุ่มบ่แต่เราคิดว่ากดอยู่เทิง <laughs> บ่รู้จัก เป่งน้ำเย็นพี่น้องเนาะอันนี้ตู้ใส่น้ำเย็นเอาเวลาเอาน้ำใส่นี่ใส่ทางใดล่ะรู้บ่ หรือว่าอ้ายเจ้าบ่เห็นให้
เอาใส่ตัวทางนี้
อ๋อเอาใส่ทางลุ่ม อ๋อขายแบบนี้ <laughs> เอื้อยบ่รู้ได้เนาะ เออขายแบบนั้นน้ำอันนี้ฮะมันเต็มแล้วเอาไปถิ่มนั่นล่ะเด้อในสวนนั่นนี่มันสิเหี่ยออก รู้จักก็ดีแล้วเนาะ ว่าอยู่เฮือนสองคนกับอ้ายพี่น้องเอ้ย รถถีบก็ขี่บ่ได้แล้วบาดนี้รถถีบไฟฟ้าเพิ่น อันนั้นอันสายไฟบ่รู้ว่าจังใดเนาะลืมแล้วน้องเพิ่นว่าพี่น้องเทแล้ว เอาออกไปถิ่มมันนี่ล่ะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยน้ำล้น ถอกในหันก็ได้บ่เป็นหยังดอก ถอกโลด บ่เป็นหยังดอกถอกเลยน้ำเย็นนี่ซื่อ มันแข็งแล้ว <laughs> เพิ่นเทวานนี่ เพิ่นมาเทจักคนล่ะอันหน้าบ้านเจ้านี่ฮู้บ่ มาเทจักคนหน้าบ้านนี่วานนี่
ลุงคิงเรามาเทกับอ้ายเรา
อ๋อลุงคิงกับอันกับหมู่กับอ้ายเราสองคน มือเดียวกันแล้วเนาะ พอได้อันนั้นซื้อทรายเพิ่นหลายพี่น้องมันเหลือ อันตู้ซักผ้าเจ้านี่ซักบ่ได้บ่ล่ะ
เลย
บ่ได้หาไว้อยู่ในพี่น้องเนาะ <laughs> มันเทเลยตั้งแต่เก่าเลยตั้งแต่มาหาน้องเพิ่นช่วง
ตั้งแต่โดนแล้ว
ตั้งแต่แรกๆเลยนั่นแหละเนาะตั้งแต่แม่ย่างพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็จนเพิ่นไปแล้วก็ยังเงินน่ะอยู่ ตู้เย็นเพิ่นก็มาไว้อยู่นอก โอเคเรียบร้อย เวลาสิไปห้องน้ำพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมาทางนี้เลยเพราะว่าเฮ็ดโล่งเข้ากันหั้นนะเด้ ก็สบาย เราก็บ่ได้ออกนอกหั้นแหละ
เวลาตีเขาเปิดเลข2เลยบอกเปิดเลข3
เปิดโลดล่ะเปิดโลดถ้าว่าร้อนก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> เปิดพัดลมพุ่นว่าพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเด้ โอ้ เสียงพัดลม อึบ พอดีเย็นแล้วส่ำนี้ จะนอนกลางคืนอยู่ห้องเจ้าก็เปิดอยู่บ่ล่ะ เปิด
เลย
กางบ่ได้กางมุ้งบ่หรือกาง บ่ได้กางดอกมันก็บ่มียุงดอกเนาะทางในพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงบ่มีปล่องเข้าซ้ำห้องน้องสาวเรา ปึ้มก็หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเต็มเลยพู้ปึ้มเพิ่นอันนั้น อยู่นอกก็บ่มีเตียงบ่มีอันนั้นมีแต่อยู่ในอันสองอัน เช้านี้ได้หยังกินกับอ้ายมีบ่แนวกิน ปลาทู เออ <laughs> เอาจะซื้ออาหารแม่นอมากิน
ซื้อปลาทูหัดปลางอ
เออ
หัดปลางอ
ปลางอ <laughs> เอ้ยบ่ฮู้ เออ ไปซื้อแนวกินแถวห้างนี่แหละ เงินเอื้อยให้มื้อนั้นยังอยู่บ่
เลย
เอาเก็บไว้เด้อล่ะเด้อ บ่ซื้อเบิดถ้าว่ารถกะเพิ่นเพให้เพิ่นแปลงก็ให้เพิ่นเงินเด้อ เพราะว่าอิหยังก็เพรู้อยู่บ่ล่ะเอ้ยลืมเลย
เลย สายแบตมันขาด
อ๋อสายแบตขาดโดยให้เพิ่นแปลงให้แล้วก็จ่ายให้เพิ่นเพราะว่ารถเพิ่นก็จำเป็นอยู่ดอกพี่น้องเนาะขี่ไปเฮือนป้าไปเยี่ยมลุงนำเด้อมีเวลาก็ มีเงินก็ซื้อของอยู่ของกินไปฝากเพิ่นแหน่ เพราะว่าลุงก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงกิเพิ่น รถเพิ่นไปบ่ได้เลย ซื้อมาก็โหได้หลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้ว อากาศก็ร้อนร้อนเนาะมามื้อนี้ พอ41องศาพี่น้องเอ้ยความร้อนนะ แต่นอนกลางคืนต้องสิบ่ร้อนนะจ๊ะเนาะหลานเนาะ ร้อนบ่ถ้าเปิดพัดลมบ่แม่นว่าหนาวซ้ำบ่จัก
เปิดพัดลมก็ยังร้อน
<laughs> พัดลมก็ร้อน ไปวันนี้ย่างออกไปนอกก่อนละเอ้ย สิพาน้องเพิ่นไปเยี่ยมลุงเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะลุงกี้เพิ่น อันนี้นะบ่ได้อัดไว้ละถ้าจะออกไปทางในนี่อัดอยู่บ่
อัดบ่ได้
อ๋อ อัดบ่ได้
ค่ะนี่
โดยบ่เป็นหยังดอกไขไว้เลย
นี่อัดแล้วอัด
อ๋อ โดยค่ากะโลบ่อัดบ่ได้เนาะบ่เป็นหยังดอกล็อกข้างนอกเลย อาจจะแม่นเบิ่งเอ้ยลองอัดเบิ่ง อ๋อแม่นแหละ บ่อัดก็อย่า รถเพิ่นก็ยังบ่ได้ป้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังใหม่อยู่ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมน้องเพิ่นเนาะ อากาศร้อนร้อนมื้อนี้บ่ไหวแฮงอีหลี <laughs> บ่ปิดไว้ล่ะไฟอยู่ในเปิดไว้บ่ ปิดก็ได้ยันว่ามันเปลืองไฟ อันนี้ก็ห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะพู้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กว้างเติบอยู่เนาะทางหลังก็จะมีเรือนคนอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านแบบเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะเรือนคนใกล้กันเนาะจุจิกันแฮง เนี่ย เพิ่นสิล็อกไว้แบบนี้เลยพี่น้องเวลาออกไปหันไปนี่เนาะ ใส่กระแจไว้ล่ะ เวลาจะไปหันไปนี่จะบ่ได้ใส่กระแจบ่ ใส่อยู่บ่กระแจเรือน
หลอกแล้ว
อ๋อล็อกแล้วล็อกไว้ แน่นหนาพี่น้องเอ้ยเหล็กตะ <laughs> เหล็กตะปูอะ <laughs> เอ้ยเว้าผิดเลยประตู
กระแจเฮาสิ
กระแจหยังอะนะ
กระแจเรือนกับกระแจรถ
กระแจเรือนกับกระแจรถ
กับกระแจห้อง
เวลาจะไปไสก็เอาไปนำบ่ล่ะ มาอยู่ทางห่มพี่ก่อนจักหน่อยยังไปแดดเดี๋ยวเป็นไข้เด้ ต้นอันนี้เพิ่นก็บ่ได้เอาออกเลย ต้นอิหยังก็อีหล่าเพิ่นเอิ้นอันนี้ รู้อยู่บ่ดอกไม้หยัง ถูกอยู่บ่ดอกไม้หยังอันนี้
บ่ฮู้
โอ้โห <laughs> ดอกไข่มุก เพิ่นปะไว้เลยพี่น้องเนาะปะไว้ เวลามันสินนี่หยังก็มาเด็ดมาบูชาก็ได้ เป็นเห็ดทมเลยผักอยู่
ดอกไข่มุกเขาว่ามัน
ดอกไข่มุก
เอาไปเฮ็ดเป็นอันพวงมาลัยนะ
อ๋อเวลาอันนั้นเด้เวลาวันศีลนะจะเคยเห็นบ่ล่ะ อืม เฮ็ดเป็นพวงมาลัยอิหยังได้
กับเฮ็ดแนวอันนั้นนะ
เฮ็ดแนวหยัง
ทักไปให้แม่ครูนะ
เอาทักไปให้ในครูก็ได้เจ้าเคยเฮ็ดบ่ล่ะ
เราเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
เราเคยทักแล้วแต่มันขาดทักเทื่อใดก็ขาด
เอา เบิ่งหมู่เฮ็ดเลย เวลาเข้าโรงเรียนแหละ เฮ็ดไปให้ในครูพี่น้องเพิ่นอันนั้นเฮ็ดให้อาจารย์เนาะ ก็ ใครดอกปานนี้ก็ได้เทแล้วเนาะสบาย เวลาย่าง ก่อนอิฐเพิ่นก็เหลือเสย ห้องน้ำก็กว้างคักเลยบัดนี้ กว้างขวางงามเลย
มันแคบเลย
แคบบ่ทางในล่ะ
แคบน้อยหนึ่ง
อ๋อ มี รูส่องเบิ่งอยู่เด้ อ๋อมันเป็นแบบอันนั้นเพราะว่ามันบ่กว้างเด้มันก็แคบอยู่หั้นแหละ ดินบ่กว้าง <laughs> ถ้าว่าเราสิเฮ็ดกว้างก็มันสิอันพอดีซอดกับอันนั้นเลย
แต่ มันยาว
<laughs> ยาวฮอดพุ่นเลย มีห้องอาบกับห้องอันนั้นบ่ล่ะสองห้องวะ
ห้องเดียว
อ๋อห้องเดียว
ห้องเดียวห้องอาบกับห้องถ่ายเดียวกันเลย
อ๋อห้องเดียวกันเลยแต่เฮ็ดกว้างก็พอดีจุกับกำแพงป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้กันเนาะเฮือนก็ได้ เลยเฮ็ดอันนั้น สังกะสีเพิ่นมาฮอดนอกพี่เลยเนาะ สังกะสีห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยพวก ถ้าว่าเฮ็ดมาฮอดนี้ก็พอดีแล้วจุกับเพื่อนป้าเพิ่นแหน่ เลยอันนั้นซะว่ะ
มาเราอยู่
โดยเอารถไปได้ล่ะบ่หยังไปเด้อมันร้อน เดี๋ยวจะเป็นไข้ <laughs> สิไปเฮือนลุงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาน้องเพิ่น ร้อนนี่ออกแดดบ่ไหวเลย เลย อ๋อ โอ้อันนี้บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะเห็นแต่หอยตีน <laughs> เขาเลยว่าเสียงไผย่างมาว่ะ เพิ่นบ่นุ่งเสื้อแขนยาวบ่ร้อนบ่ล่ะ
เราเรียกเงินปะเนาะ
โดยเอาพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อมื้อนี้ก็แวะมาหาน้องสาวเพิ่นพี่น้องไอ้น้องน้ำผึ้งเนาะเดี๋ยวสิขอจบไปก่อนถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะเอาสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อเนาะจากคลิปนี้น้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปเนาะตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง โดยจากคลิปนี้เนาะไปแล้วสบายดีสบายดี